หญิงสาววัย 28 ปีสุดทน จนต้องโพสต์ประจานประกาศตามหาตัวในเฟซบุ๊คและติดป้ายตามหาคนหายหลังถูกตกเป็นเหยื่อให้ร่วมลงทุนฉ้อโกง เพราะมีผู้เสียหายรวม 130 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 10 ล้านบาท เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ Facebook ที่ชื่อว่า Natdanai Datcheewa ได้โพสต์ข้อความตามหาน้องสาวผู้เป็นที่รัก มีนามว่ามุกขายฝัน กับแฟนที่หน้าตานามว่ามอส ใครเจอช่วยบอกด้วยนะคะ มีรางวัลให้นิดหน่อยไม่มากนักไม่มาย พลัดพรากจากกันมา 10 วัน คิดถึงจริงๆค่ะ ไปให้สุด พร้อมยังนำป้ายไปติดที่บริเวณเขตเทศบาลเมืองบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ซึ่งในป้ายนั้นก็มีการลงข้อความตามหาคนหาย นักแสดงละครดัง 2022 เจ้าหญิงขายฝัน กับป.ป.ส. หลงเวที นำแสดงโดยน้องมุกแอนชายมอส ที่บ้านเป็นห่วงมาก วุ่นวายกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว ต่อมาเวลา 16 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สภ.บ้านบึง หลังทราบข่าวว่านางสาวชุติภา อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นคนนำป้ายมาติด ได้เดินทางมากับเพื่อนกว่า 10 คน เพื่อเข้าพบกับทางพันตำรวจเอกทวีกรุดแถลง ผู้กำกับการสภ.บ้านบึง ในการเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติม หลังมีการแจ้งความผิด กับคนที่มีในภาพในป้ายโฆษณาที่มีการนำมาติดไว้ เพื่อให้เพื่อนรู้จักกันดี และมีการชักจูงให้มาร่วมลงทุน โดยที่ทั้ง3วันนั้นจะมีกำไรปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์สูง ที่ลงทุนมากยิ่งกำไรมาก ทีแรกๆก็ได้ตามนัด แต่พอวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมากลับไม่ยอมจ่ายเงินตามนัด และทราบว่ามีผู้เสียหายถึง 130 รายที่ถูกโกง รวมเป็นเงินกว่า 10 ล้านบาท สอบถามนางสาวชุติภา ซึ่งทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์เล่าว่า ได้รู้จักกันดีกับนางสาวมุก เนื่องจากว่าเป็นคนอำเภอบ้านบึงเดียวกัน และก็ยังเป็นลูกค้าสั่งซื้อเสื้อของตนเป็นประจำ ได้ลงเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 โดยมีการเขียนข้อความเชิญชวนให้ร่วมลงทุนกัน แต่ไม่ได้บอกว่าลงทุนอะไร แต่ก็จะมีการแบ่งค่าตอบแทนสูงในทุก 3 วัน ตนจึงลงทุนไปทั้งหมด 300,000 บาท ทีแรกๆนั้นก็จะได้กำไรครั้งละกว่า 20,000 บาท แต่พอผ่านไปได้สัก 2 ครั้ง จ่ายไม่ตรง พอโทรศัพท์ไปทวงถาม กลับได้รับคำตอบว่านำเงินไปเล่นการพนันจนหมด และก็หายตัวไป จึงเกิดความโมโห และมีการนำป้ายไปติด เพื่อต้องการให้มาพบตน และชดใช้เงินที่เอาไปจำนวนดังกล่าว กว่าจะได้มาแสนยากลำบาก พร้อมอยากเตือนถึงประชาชนหากเจอข้อความแบบนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ทางด้านพันตำรวจเอกทวีเผยว่าขณะที่อยู่ในตอนนี้นั้นอยู่ระหว่างที่ผู้เสียหายทั้งหมดได้เข้ามาแจ้งความให้พนักงานสอบสวนบันทึกปากคำก่อนที่จะเรียกนางสาวมุกมารับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงและได้มีการทำความเข้าใจกับผู้เสียหายแล้วการติดป้ายอาจจะเข้าข่ายมีความผิด ไม่ถึงขั้นหมิ่นประมาทพร้อมให้ผู้เสียหายนั้นมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะนี้นั้นกำลังเร่งอยู่ซึ่งอาจจะช้าอยู่บ้างเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากส่วนผู้เสียหายที่จะมาให้ปากคำก็ขอให้ทยอยกันมาเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานเกินไปครับ
ไปลงทุนค่ะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปลงทุนอะไร เรามารู้ตอนที่แบบเรื่องอ่ะมันแดงแล้ว คือไม่มีเงินมาให้เราแล้ว ก็เขาจะมี การโพสต์
ครับ
พี่จะหนูพอดีหนูไม่ได้เอาตัวอย่างมา
ลักษณะไหน
คือแบบว่า3
อืม
วันจะคืนเรา
อืม
ใช่
รายได้จริง
ได้ค่ะ
อืม
ได้ไม่กี่ครั้งเอง
หลังจากนั้นก็
อันเนี้ยหนูยอมรับว่ามันอ่ะเป็นความโลภของหนูด้วยหนึ่งนะที่แบบว่าหนูอยากได้เงินตรงเนี้ยใช่แต่ว่าคือเขาก็สนิทกับหนูในระดับหนึ่งเลย ประมาณเนี้ยแล้วมันก็โดนกันหลายคนมากใน
ตอนนี้พวกทีมงานและพวกเราในเดือดร้อนยังไงกันบ้าง
เดือดร้อนค่ะรอบล่าสุดเลยที่หนูโอนไปให้เขานี่คือ300,000 บาท
อืม
ใช่ค่ะ
ติดต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า หนูพูดกับเขาเองหนูพูดกับเขาเองเลยว่าถ้ามุกกลับมาแจ้งมุกกลับมา
ครับ
ยอมรับในสิ่งที่ผิดหนูจะไม่แจ้งความเขาจะไม่ทำอะไรเขาเลยทางตรงนี้เรามาคุยกันได้เพราะเราคุยกันเอง แต่เขากลับบอกหนูว่าหนูขอโทษ คือก็เลือกที่จะไปทางนั้นถ้าเลือกไปทางนั้นหนูก็บอกแล้วถ้าทำอย่างนี้ก็ ต้องตามกฎหมาย
นี่เป็นเหตุผลในการติดป้ายตามหา
ใช่ค่ะอันนี้คือเหตุผลของหนูคือหนูไม่สามารถติดต่อตัวเขาได้
นอกจากป้ายนี้แล้วเราคิดจะติดเพิ่ม
ก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นข่าวเลยหนูก็จะติดเพิ่มแต่คืออันนี้มันเป็นข่าวแล้วหนูก็จะยังไม่ได้แบบไปต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
คือรอเขาติดต่อมา
ใช่คือก็ให้ตัวเขาออกมาประมาณนี้ค่ะ
แล้วเรา
คือเรา อะไรนะคะ
ใช้500,000
อันนี้ตัวหนูใช่ไหมของหนูว่าที่โอนไปให้เขาว่า300,000
แล้วรวมแล้วได้
พี่ประมาณเท่าไหร่10 ล้าน
ผู้เสียหายกี่คนครับเนี่ย100
ทั้งหมด
กว่าคน 100 เกือบ130
ประมาณนั้นนะคะ
News24 สถานีประชาชน วิสารชลบุรีปูภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน